สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำวิธีการดับยากันยุงแบบอัตโนมัตินะคะ
สองสาม
คือปกติเวลาเราจุดยากันยุงเราก็จะปล่อยให้มันหมดไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
แกอ่านเดี๋ยว
แบบนี้ค่ะ
ก็ล่างลงก็
เราก็จะเสียดายยากันยุงที่มันเหลือ
มาเนี่ย
แล้วก็จะมาดับยากันยุงแบบอัตโนมัติ อุปกรณ์การทำนะคะ ก็จะมียากันยุง ไฟแช็ก
พริกสั่งเองแล้วตัดมาเอง
ลูกแม็ก
พริก
แล้วก็ ที่รองยากันยุงค่ะ
พริกเอาออกไปเนี่ย
เริ่มทำกันเลยนะคะ เอายากันยุงมาเสียบ ตรงนี้นะคะ
แค่ใส่ตารางข้างในใหญ่กว่า
เสร็จแล้วก็ เอาแม็กมาวางตรงที่ เราจะให้มันหยุด สมมติว่าเราจะจุดแค่นี้แล้วก็แม็กวางนะคะ แล้วก็จุดไฟค่ะ ให้มันติดนะคะ
ไอ้นี่มันใหญ่เกิน ลูกมันตัดเลย ช่องมันเหลือแค่800อยู่เลย
นี่ค่ะ
เล็กเกิน
แล้วก็รอ
เอาพอดีพอดี
ยากันยุงมันก็จะค่อยๆ ขยับเข้ามาตรงนี้นะคะ
1,010แล้วอะทำพันเดียว พอดีแล้วเนี่ย เมนูเท่าไหร่ ลูกก็ขยับเขาอีก
เอาไว้ตรงกลาง
เห็นไหมคะ เมื่อยากันยุงมันเข้ามาใกล้ๆแม็ก มันก็จะเหมือนมีรอยไหม้ตรงแม็กนะคะ
เอาวันศุกร์เลยไว้ตรงนี้ นะ
รออีกสักพักหนึ่ง
โอเคแค่เปลี่ยนชื่อ อ่ะ เมนูมีชื่อว่าอะไรบ้าง
ให้เราเขียนเมนูว่ามีชื่ออะไรบ้าง
จะเอาแบบเป็นหน้าเดียวหรือจะเอาแบบ
ไม่ก็ลิงก์รูปอีกที
รูป ไม่ถ้าคลิกรูปก็ต้องวาง หน้าละเมนู รูปอาหารวางเลย ออกแล้วใช่ไหม
นี่แล้วมันตั้งสามอย่างเมนูขนมขนมที่แปดอีก
นี่ไงจะเมนูนี้ก็หกอย่างเมนูนี้ก็หกอย่างเมนูนี้ก็หกอย่างกัน หกเจ็ดแปด
จัดเป็นชุดเนี่ยแหละ
คิดก่อน
สูตรขนมแกจะไม่ลิงก์ไปเว็บที่มันเป็นตารางขนมแล้วทำแบบคลิกเข้าไปที่รูปแล้วเป็นเมนู
มึงฟังไงนะ
คือแบบ อันนี้คือเมนูอาหารคลิกปุ่มลิงก์เมนูอาหารปุ๊บก็คือไปหน้าเมนูอาหารก็จะมีแต่อาหาร
ยากันยุงมันก็จะค่อยๆดับลงไปนะคะ
คลิกที่รูปอาหารก็เป็นสูตร
ถ้ามันโดนแม็ก
ใช่นั่นแหละ
เออก็ต้องทำแยกเว็บสูตรขนมก็ต้องแยกอีกหนึ่ง
ใช่ทำไปแล้ว
แล้วลองลิงก์ดิอ่ะ
เนี่ยอ่ะ
อันนี้คือ
ไม่ใช่นี่หว่าอันนี้เมนูชื่ออะไร อ่ะอันนี้คือเมนูแรก
อ่าก็ต้องก๊อปทีละเมนู
เห็นไหมคะว่ายากันยุงมันจะค่อยๆร่วงลงไป
ก็ลดตาราง อืม
มันเริ่มดับแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่ายากันยุงมันดับไปแล้วค่ะ
อันนี้คือเมนูที่แก
นี่นะคะการวิธีดับยากันยุงแบบอัตโนมัติ
ต้องจัดให้มันเป็น เป็นวิทยุขึ้น
ขอบคุณค่ะ